เนาะจ้ะเนาะอยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้านก็ เมียมันนี่น้ำยังหน่อยสิหัวสัน อ๋อน้ำไอ้นี่ต้นไม้ หมอกจากใบไม้ สวัสดีจ้าโอ้ยขอเอาโทษขออภัยด้วยจ้าอัน ไม้อันเบิดอันอิหยังก็ไม้เบิดทานเพิ่นก็เลยแบบว่า สูถือเอาดีกว่าเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งถอดไม้ออกก่อน โอ้ยน้ำย่อยเส้นหน้าผากสัน ถือเอาเลยบาทนี่ของแท้ สวัสดีจ้าพี่หมื่นสวัสดีจ้า เปิดค่ามองเห็นเอ้าแล้วเบิ้งอัน หินอันนี้มาคือแถพี่น้อง คือเห็ดเทเลออยู่จั่งสั่น มื้อนี้10 โมงจ้ะตอนนี้10 โมงพากันย่างเล่นได้มาสักพักหนึ่งแล้วจ้ะแล้วเบิ้ง มื้อนี้หมอกหลายจ้ะสวีเดนมื้อนี้หมอกหลายตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีวันเสาร์ที่ขมุกขมัวเด้อพี่น้องจ้ะ สวัสดีสู้ผู้สุคนสวัสดีทุกกำลังแรงใจขอบคุณ5 ล้านท่านกับ1 ล้านไลค์ที่อยู่กับเรานะคะ ขอโทษขออภัยเด้ออันหน้าจอโทรทัศน์โอ้โทรศัพท์เพิ่นนั่น ใส่อันเขาเอิ้นหยังกรองแสงแล้วบัดทีนี้มันแนมไม่เห็นตัวหนังสือ หมอกหลายจ้ะหมอกหลายสิละคนสวยมาออกมาเที่ยวทั้งเทียหนึ่ง หมอกหนาเตอะเลยพี่น้องเอ้ย หมอกหนาคักแน่ พากันย่างเล่นได้มาสักพักหนึ่งแล้วจ้ะ เล่นถ่ายคลิปได้น้อยหนึ่งก็เลยแบบว่าออกมาแบตเตอรี่ก็สิเบิดก็เลยสิกลับไปรถบ้านเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วโอ้ผู้เฒ่าย่างไปไกลแล้วแล้วเบิ่ง แดดแย่งอันไทยก็เหลียวบ่เห็นนั่นตัวหนังสือเด้อพี่น้อง แดดในน้ำพี่น้องมาเบิ่งแดดในน้ำโอ้บ่แม่นพระอาทิตย์ในน้ำ ที่ไหนได้เงาพระอาทิตย์ อีหลีเด้อพี่ๆจ้าพุ่นล่ะ หมอกหนามากวันนี้นะอากาศขมุกขมัวแต่ชีวิตคนไม่ขุ่นมัวนะจ๊ะ สดใสคือเก่าปากดีคือเก่าจ้า เอาแล้วเบิ่งอันนี้คาบอันนี้ <laughs> น้ำก้นเจ้าของเอ็นดูแท้หมาใส่กอก เพิ่นจักความเนาะคาบอันเขาสอนแหม สอนให้คาบเสือกเจ้าของอะไรอย่างน้ำก้นบ่ไปใส่บ่ดุกดิก พุ่นน่ะไปแล้วตุ๊กดิ้งดุกดิ้งไปแล้ว สำบายเจ้าของเนาะหมาตัวนี้ แล้วแต่เพิ่นสอนเนาะพี่น้องจ๋า ล่มบนกับบ่นี่มาค่าตะขมุกขมัวหาทางมาบ่พอหันได้บ่ล่มบนนี่ เบิ่งเพิ่นอันแล่นนำก้นเจ้าของเพิ่นคาบเสือกเจ้าของก็นอนก็นอนไปอยู่พุ่น ขาสั่นๆเหียนๆใส่กอกนี่กลิ้งคุลูคุลู เบิ่งจังหนึ่งคือตัวหนอนกระดึบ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  ขอโทษขออภัยในความสั่นเด้อจ้ะอันนี้เบิดเขาเอิ้นหยังก่อมือเบิด พ่อใหญ่ยืนถ่าอยู่พู้น <laughs> เพิ่น แดดกำลังเริ่มมาขึ้นมา ประมาณสักหลังเที่ยงแดดน่าจะอันนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะหรือว่าประมาณจักช่วง11 โมงแดดน่าจะมาเต็มที่แล้วพี่น้องจ้ะ Titta, han duktig. Utan ta något. Gulligt. <laughs> Nu han vill kissa. <laughs> แล้วเบิ่งโอ้ยแล้วเบิ่งเพิ่นพากันย่างแล้วเบิ่งเจ้าของเพิ่นย่างนำก้นเจ้าของเพิ่น <laughs> Nu han vill ta ett paus. Det är trött i munnen. <laughs> อ๋อ หมอกหนามาก หมอกหนามาก พี่น้องจ๋า เพิ่นแล่นนำก้นเจ้าของเพิ่นก็ดุนกุดุนไปแล้วพุ่น ไปแล้วพุ่นละขึ้นเนินกระดุนกระดุนกระดุนไปพุ่นกระดึบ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 